สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอมอยู่ในห้องผู้โดยสารของรถตู้โฟล์คคาราเวลนะคะ เครื่องยนต์ สามจุดสอง V หก เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบ ค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ เบาะ vip ค่ะ นั่งได้สบายเลยค่ะ นั่งได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คนเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้ vip สภาพสวยๆนะ แอมแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ รถตู้ vip สภาพสวยมากๆเลยนะคะ Volkswagen caravelle เครื่องยนต์ สามจุดสอง V หก เบนซินเกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประตูสไลด์สองข้างเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอลนะคะ ระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ไฮโซน่าใช้มากๆเลยนะคะ ประตูสไลด์ก็ไฟฟ้าด้วยนะคะ ประตูสไลด์สองข้างค่ะ เบาะ vip นะคะ เบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ทีวีจอสไลด์ค่ะ นี่ค่ะ กระจกกั้นกลางนะคะ นี่ค่ะ มีกระจกกั้นกลางด้วยนะคะ ไฮโซมากๆเลยนะคะ มีกระจกกั้นกลางสองชั้นด้วย รถสภาพสวยสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้ vip นะ แอมแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาว ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะ ส่งเดือนละ เก้าพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ นี่ค่ะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้มากๆเลยนะคะ vip สุดๆเลยค่ะ ราคาเบาๆ สี่แปดเก้า เองค่ะประตูสไลด์สองข้างเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ นั่งได้สบายกว้างมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ แอร์ราวค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้ vip สภาพสวยๆนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะ นี่ค่ะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ไฮโซสุดๆเลยจ้ะน่าใช้มากๆเลยนะคะ ขับดีบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Volkswagen caravelle นะคะ สามจุดสอง V หก เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ